คนปนัดของก่อนปนัดของก่อนดูสิว่าจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายเข้ามาสู่ในน้ำ40 เมตรสุดท้ายขอเทิร์นอีกแล้วขุนศึกรามันบิ๊กแจ๊ส
ใหญ่55ฝีพายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือเก่งในน้ำขุนศึกรามันขุนศึกรามันเรือนายกบิ๊กแจ๊สนายกบิ๊กแจ๊สจังหวัดปทุมธานีพายกับร่องน้ำตะวันพรพระแก้วjodesignจากจังหวัดสิงห์บุรีพายบี้ขึ้นมาพายบี้ขึ้นมาเอาละเว้ยพรพระแก้วลำใหญ่พรพระแก้วลำใหญ่พวกเราต้องรวมตัวกันไม่งั้นเรือนายกบิ๊กแจ๊สหนีแล้วหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นเอาแล้วครับหนีด้วยกันทั้งคู่แต่ดูตามสายตาดีกว่าหน้าจะอยู่ในร่องน้ำแดงครับดูตามสายตาหิ้วกันมาก่อนหิ้วกันมาก่อนเพราะวันนี้พรพระแก้วพรพระแก้วยังมาไม่เต็มร้อยครับบรรจุกระสุนไม่เต็มนั้นบรรจุกระสุนยังไม่เต็มนั้นเพราะปล่อยให้กองทัพไทยเอาไปใช้ก่อนช่วงนี้ดูตามสายตาร่องน้ำแดงในขณะนี้ขุนศึกรามันทีมงานสามซ่ามหานครบางในบางนั้นหรือว่าคนไหนคนนั้นบางอัดคนเตี้ยเที่ยวนี้จะหนีตลอดปลอดภัยได้ หรือไม่
ได้ไม่ได้เหมืองปลาช่อนแม่น้ำปลาเผาเอาแล้วครับรู้ว่าพรพระแก้วพรพระแก้วโจดีสายล่องน้ำน้ำเงินส่วนขุนศึกรามันเอาแล้วเว้ยของท่านนายกวิจารณ์เอาแล้วครับปนัดคนปนัดของก่อนปนัดของก่อนดูสิว่าจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายเข้ามาสู่ในน้ำ40 เมตรสุดท้ายขอเทิร์นอีกแล้วขุนศึกรามันบิ๊กแจ๊สสั่งบิ๊กจิ๊บมาไว้วันเนี้ยบิ๊กแจ๊สสั่งบิ๊กจิ๊บมาว่าแล้วขุนศึกรามันก็กระจรไหลเข้า เส้นชัย
โอ้บิ๊กแจ๊สสั่งบิ๊กจิ๊บมาควบคุม
ใช่กรรมการยกธงร่องน้ำแดงครับขุนศึกรามันขุนศึกรามันเป็นเรือชนะครับ
น้องเอิร์ธ
เป็นไง
บิ๊ก